รอบวันทันข่าว สพฐ
สพฐจัดโครงการกีฬาสพฐสามัคคีรวมใจใส่ใจสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดโครงการกีฬาสพฐสามัคคีรวมใจใส่ใจสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วย ดร.เกียรติทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ ดร.พัฒนะพัฒนทวิดล รองเลขาธิการกพฐ ดร.ทีภวังคนันท์ รองเลขาธิการกพฐ ดร.อนันต์พันนึก ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ โดยมีนายพนัสบุญวัฒนสุนทร ผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน กล่าวรายงาน คณะผู้บริหาร บุคลากร และนักกีฬาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมในพิธีเปิด ณ บริเวณสนามหญ้ากระทรวงศึกษาธิการ โดยกิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.อัมพร พิณสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า สพฐ ได้เห็นความสำคัญของการส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ได้ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานในการออกกำลังกายและแข่งขันกีฬา โดยการจัดการแข่งขันกีฬาสพฐ สามัคคีรวมใจใส่ใจสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคีของบุคลากรในองค์กร อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ในส่วนบรรยากาศของพิธีเปิดกีฬาสพฐนั้นก็เป็นไปอย่างสวยงามแบ่งกลุ่มสีออกเป็นสีสีได้แก่ สีส้ม สีม่วง สีเขียว และสีฟ้า ร่วมเดินขบวนโดยได้รับความร่วมมือจากวงโยธวาทิต โรงเรียนวัดสุทธิวนาราม นอกจากนั้นยังมีการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษระหว่างผู้บริหารระดับสูงสพฐกับผู้บริหารระดับสูงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียน ทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือของนักกีฬากองเชียร์ผู้บริหารข้าราชการในสังกัดสพฐ บุคลากรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร หนึ่ง และ สอง ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีครับ